สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงทะเลสาบน้ำนมแล้วนะครับ โชคดีมากเลยครับ วันนี้ที่ท้องฟ้าแจ่มใส เพื่อนๆดูภาพนี้สิครับ เป็นรูปที่ได้มาจากกล้องมือถือนะครับ ไม่มีการตกแต่งใดทั้งสิ้น น้ำทะเลสาบใสแจ๋วเลย สะท้อนกับท้องฟ้าสวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆ อีกภาพหนึ่งนะครับ ด้วยความหนาวเย็น น้ำบนทะเลสาบนะครับ เป็นผืนน้ำแข็งเกาะอยู่นะครับ ยิ่งโดนลมพัดมา ตัวเกลียวคลื่นน้ำนะครับ พัดมาระยิบระยับเป็นประกาย สวยงามมากๆเลยครับ รูปนี้ให้ดูกันใกล้ๆเลยครับ ว่าพื้นน้ำนั้นกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว ผมลองดึงน้ำแข็งขึ้นมาดูนะครับ หนาใช้ได้เลย มือผมเย็นเจี๊ยบยังกระถูกฟรีซไปเลยครับเพื่อนๆ เป็นประสบการณ์ที่แบบว่า โอ้ ไม่เคยเจอในเมืองไทยเลยบรรยากาศแบบนี้ ช่วงนี้ก็จะขอดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับ ความสวยงามของทิวทัศน์บริเวณนี้ไปก่อน ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากตามผมมาเที่ยวไปกันเลยครับ
น้ำสีใสมากเลยครับ ที่เห็นนี่คือเป็นน้ำแข็งนะครับ เป็นแผ่นน้ำแข็งเลย ผมลองจับดูแล้ว โอ้โห เย็นจะเยือกเลย ลมพัดจะเห็นคลื่นน้ำนะครับ ระยิบระยับสวยงามมากเลย ฝั่งด้านขวามือคือที่มันเกาะตัวเป็นน้ำแข็ง ฉากหลังก็เป็นภูเขามีหิมะ ช่างงดงามจริงๆ
เสียงลมจะดังหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าลมแรงมากเลย
ตรงนี้คือน้ำมันแข็งเลยครับ แข็งจนเป็นน้ำแข็งเลยเนี่ยครับ โอ้ เย็นเจี๊ยบเลยเย็นเยือกเลย โอ้ นี่คือทะเลสาบน้ำแข็งนะครับ โอ้ โอ้ นี่ครับ โอ้ โอ้ โอ้ย มือผมฟรีซไปแล้ว โอ้ ช่างเย็นอะไรอย่างนี้ นี่คือทะเลสาบน้ำนมนะครับ ฉากหลังเป็นภูเขาหิมะ